ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition แม่ค้าขายขนมหวานที่เคยผ่านมรสุมชีวิต
ออกจากโรงงานมาแฟนไปรับมาจากซ้อนมอเตอร์ไซค์ปิกอัพเขาเมาเขาพุ่งชนมาตรงเลยแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลครึ่งปีไม่เอาเลยโรงงานเขาเองค่ะ ไม่เอาเลยทั้งที่เราก็ทำงานได้นะแต่เขาไม่เอาขายของดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ขายมันก็ไม่ได้เงิน
ทำทั้งหมดกี่อย่างยากมาก
ทั้งหมดกี่อย่างครับ
ก็วันหนึ่งจะ10นะ
เป็น10
อย่าง
แล้วเวลาตรงไหนทำ
ต้องส่งให้ได้10อย่างก็จะได้อยู่ 300-400อะพี่เพราะว่าเราส่งถูกอะส่งแพงก็ไม่ได้
ทำคนเดียวเลยมี
ทำ
ลูกมือ
ทีเดียวไม่มีแต่แฟนช่วยกอกอะค่ะ
เริ่มทำกี่โมง
3 ทุ่มอะ
เสร็จกี่โมง
ก็เสร็จตี 2พอดีออก
ตี 2ก็ไปเลย
ตี 2ก็ต้องออก
ไปส่งเลยแล้วค่อยกลับมานอน
ใช่
ลูกค้าชอบของคุณติ่งมากที่สุด
ก็
เป็นสัญลักษณ์เลย
ถั่วแปบกับนมต้มอะค่ะ
วันนี้ดังมาก
ใช่
เอาแล้วพวกไอ้เต้าส่วนอะไรพวกนี้
นมน้ำ
น่าจะดีเหมือนกันนะ
พอไปได้นะพี่เพราะว่าวันศุกร์วันเสาร์ วันอาทิตย์เนี่ยจะมีอีกเจ้าหนึ่งเขาก็จะขายถูกกว่าหนูอีก
โอ้โห ขนมต้ม
โหลดมาถูกกว่าหนูอีกอ่ะแล้วหนูไปไม่ได้บางที
ขนมต้มใช้
ลำบาก
แป้งกี่สีฮะมันมีหลาย
ขนมต้มหนูลูกค้าจะชอบสีเดียวอะค่ะ
สีขาว
สีขาวสีเดียวเพราะว่าเขาบอกว่า
ไส้อบควันเทียนไหม
ไม่อบพี่เขาไม่ชอบอะค่ะ
ไส้มันเหมือนไอ้นี่นะนมสอดไส้อะ
ใช่ใช่ใช่เดียวกันค่ะ
เห็นไหม
เป็นมะพร้าวอะ
ใช่ใส่ไส้
น้ำตาลปี๊บป่ะ
ใช่น้ำตาล
ขนมต้มอร่อยว่ามันมีเค็มๆนิดๆใช่ไหมแป้งต้องมีเค็มๆ
เขาส่วนใหญ่เขาเอาไป
แล้วไปขายที่ไหนตลาดไหนครับ
หัวตะเข้ค่ะ
หัวตะเข้
ที่หัวตะเข้
ส่งแค่ตลาดเดียวเลยเหรอพี่ติ่ง
เราลองไปหาตลาดอีกมั้ง
ถ้ามีหลายตลาดก็จะดีป่ะ
หนูไปไม่ได้เพราะว่าหนู
ค่ารถ
เลี้ยงตัวเล็กด้วย
อ๋อต้องเลี้ยงลูก
ไปไกลไม่ได้
ไปไกลไม่ได้
สาว
ค่ารถ
เขาไปจ้าง
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
แบกของไปขายค่ารถ
ทำ10 เมนูแล้วทุกวันนี้นะวันละ10 เมนู
ใช่ต้องให้ได้แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะพี่ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ7อย่างละนิดละหน่อยนะแต่ต้องอย่างละนิดละหน่อยอย่างละเยอะก็ไม่ได้ไปไม่หมด
แล้วเคยทำ บันทึกไว้ไหมว่าอะไรขายดีที่สุด1 2 3
ก็จะหนมต้มอะค่ะพี่เพราะส่วนมากจะมีคนใช้มากที่สุดเลย
ขนมต้ม
วันพระเนี่ยเขาจะไปไหว้
ถ้าอย่างนั้นเราไม่
ขนมต้ม
ทำสัก3 อย่าง 4 อย่างไม่ดีกว่า
ลดเมนู
ลดจำนวน
หนูสั่ง
ลดเมนูแล้วทำให้เยอะขึ้น
หนูชอบ พี่บางทีลูกค้าพูดยากเนาะ
ใช่ไหมคนจะเอานี้
ได้อันนี้อันนี้พอไม่มีก็ไม่เอาเลย
ต้องการหลากหลายเขาต้องการความหลาก
แทนกันไม่ได้ฮะ
แทนกันไม่ได้เลยหนูเคยทำแล้วแทนไม่ได้เลย บางทีทำไปเอาลูกค้าไม่เอาของหนูเหลือ
ถามที่ไม่มีถามหาที่ไม่มี
ใช่ถามหาที่ไม่มีเนี่ย
ไอ้ที่มีไม่เอา
ไม่เอา
ปลากิมมีไหมปลากิมไข่เต่าปลากิมไม่
เนี่ยถามหาที่มันไม่มี
บัวลอยมีไหมบัวลอย
บัวลอยบางวันมีไปไม่เอา
ถ้าถาม
บางวันมีไม่เอา
ถ้าถามหาสิ่งที่ไม่มีบอกว่าถามมันไม่อยากจะซื้อต้องบอกเองลูกค้าเนี่ยโอ้ แล้วแฟนทำงานไหมครับ
แฟนตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ขี่วินป่ะคะเห็นบอก
ใช่ขับวิน
ขี่วินมอเตอร์ไซค์
เพราะเขา
เกษียณแล้ว
ออกมาแล้ว
ก็เลยช่วยกัน
ช่วยกัน
ขายขนม
ใช่
แล้วตอนนี้พี่ติ่งมีหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
15,000
แต่ลูกเรียนจบหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ ลูก
เรียนจบแล้วค่ะ
กี่คนลูกกี่คน
ลูกสองคน
แล้วช่วยอะไรบ้าง
แล้วผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายเขาตอนนี้เขาก็ขอเรียนของเขาส่งตัวเขาเรียนเองเพราะว่าตอนเล็กหนูให้เขาเรียนเขาไม่เรียน
อ๋อครับ
ตอนนี้เขาไปทำงานแล้วเขารู้แล้วว่า
ต้องเรียน
ต้องเรียนแล้วไม่งั้นน่ะเงินจะน้อยจะด้อยกว่าคน
กศนอะไรอย่างนี้เหรอ
ไปใช่ค่ะพี่เรียนวันอาทิตย์วันเดียว
เอาอาทิตย์วันเดียวที่เหลือทำงาน
ที่เหลือ
ทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ทำอยู่ในสนามบิน
หาเงินด้วยตัวเขาเอง
ทำสนามบินเลยเหรอ
ไม่แบบเป็นช่างแบบช่างซ่อมพวกประปาทั่วไปพวกนี้ละมั้ง
อ๋อแต่อยู่ในสนามบินนะ
ใช่
อ๋อเหรออ๋อสุวรรณภูมิมันใกล้บ้านใกล้ตรงนั้นจระเข้ใช่ไหม
แล้วลูกสาวทำอะไร
ลูกสาวทำลูกจ้างบริษัทอะค่ะ
เป็นบริษัท
ก็หมื่นกว่าก็ยังไม่พอ
ก็มีเงินเดือนทั้งคู่
ใช่มีเงินเดือนทั้งคู่แต่หนูก็ไม่
เราก็ดูแลตัวเองแล้วก็คุณแม่ใช่ไหมคะ
เห็นมีแม่ด้วย
ดูแลเนาะ
ใช่
เพราะคุณแม่ก็ดูแลเรามาช่วงที่เราเจ็บป่วยทีนี้หนี้15,000เนี่ยค่ะเริ่มตั้งแต่ตอนช่วงไหนเลยคะพี่ติ่ง
ช่วงตอนโควิดเข้าพี่
อ๋อ
ทุนหายกำไรหด
ขายไม่ได้
ไปขายมันก็ขายไม่ได้เจ๊งเราก็ต้องเริ่มลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะจนกว่ามันจะอยู่
เขาคิดดอกไหม
เขาก็ตอนนี้เขาก็ไม่คิดแล้วพี่เขาใจดี
อันนี้เพื่อนหรือว่าเป็นอะไรฮะที่ยืมมาเป็นเจ้าหนี้ธรรมดา
ข้าง
ปล่อยเงินกู้นี่แหละ
ข้างบ้านข้างบ้าน
อ๋อข้างบ้านรู้จักกัน แล้วลูกมาช่วยเงินอะไรเราไหม
ไม่หนูไม่เอา
ช่วยตัวเอง
ไม่ช่วยไงลูกเขาเลี้ยงตัวเขาเอง
อ๋อไม่แบ่งเลยเหรอลูกไม่แบ่งเลยเหรอ
ใช่พี่เขาต้องมีค่าอะไรใช้จ่ายเขาเนาะแพมเพิร์สลูกนมลูกอะไรของเขาแพง
แต่ไม่นอนด้วยกันแยกกันเลย
ไม่ได้อยู่
เขาอยู่บ้านเขาหาบ้านเช่าเขา
จ้าพี่
ก็ตอนนี้ก็เลยเป็นหนี้ทั้งหมด 15,000 นะคะ
15,000คิดเลย
15,000แค่นี้เองนะ
ใช่
ไม่ปวดก็ทนมันไปก็ไม่คิดว่ามีพลังเข้าไปในร่างกายดีกว่าคนอื่นเพราะเรามีเหล็ก ตีนหญิงเหล็ก โอเค
ลูกหนี้ของเรายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับติดตามเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันแล้วกลับมาพบกันครับ ทีเด็ดลูกหนี้
อภัยพันแล้วแต่ต้นมา
เดี๋ยวหนูดูให้
คุณชนอายุ19 รถชน19 19 32
ที่ผ่านเข้ารอบ
สี่รับไปก่อนเลยครับในรอบนี้ 4,000 บาท
ขอบคุณค่ะได้ไปเลย4,000เลยนั่งเฉยๆนี่แหละค่ะ
4,000 ก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวมาฟังคำแนะนำนะคะแล้วก็ความคิดเห็นจากกรรมการทั้ง4ท่าน เริ่มจากอาแอดก่อนเลยค่ะ
ครับเสียดายคุณติ่งไม่ได้เอาขนมมาให้พวกเราชิมด้วย
เราจะช่วยเหมาเลย
จะเหมาเลยจะเหมาเลย
เหมาเลยเนาะ
เหมาขนมต้ม
คือ คุณติ่งถือว่า เคราะห์ดีนะฮะมีเคราะห์แต่ว่าเคราะห์ดีตรงที่ว่ายังสามารถเดินเหินได้และทำงานได้ ใช่ไหมเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงนะฮะ ถ้าเดินได้ขนาดนี้แล้วทำงานได้อาจจะ เจ็บ ปวดในช่วงหน้าหนาวบ้างอะไรบ้างมันคุ้นเคยคุ้นชินแล้ว ก็ไม่ต้องไปผ่าครั้งที่6นะฮะผมว่า
อย่าผ่า
ครับ คือถ้า อันนี้กี่ปีแล้วฮะที่เริ่มทำขนมมากี่ปีแล้วจาก
เริ่มก็ตั้งแต่แบบ ประมาณ20อะค่ะพี่เพราะว่าถ้าหนูหายอะต่อจากขาหาย
ต่อจากแม่มา
ทำเลยจ้ะ ค่ะ
แต่เห็นดูแลแม่แม่มีโรคประจำตัวได้ป่ะ
มีค่ะพี่เพราะว่า
มีกล่องยา
เพิ่งจะเส้นเลือดสมองตีบไปเมื่อนี้เองแล้วแม่ก็เลยช่วยไม่ได้แล้วอะ
ตอนนี้
ปกติแม่จะช่วยกันทำด้วย
เป็นหน้าที่คุณติ่งดูแลแม่แล้วหลานนะฮะ พ่อแม่หลานเขามาช่วย เรื่องด้านการเงินเลี้ยงหลานเราต้องจ่ายเองไหมฮะ
หนูก็ออกด้วยพี่หนูไม่เรียกร้องจากลูกอ่ะ
โอ้โหเลี้ยงแล้วยังต้องจ่ายด้วย
หนูก็สงสารลูก
นะครับแต่ว่ายอดหนี้ของคุณติ่งนะฮะ จำนวนนี้ถ้าลูกเขาจะช่วยผมว่า ขนมเราขายมานานแล้วแต่ว่าถ้า ได้โฆษณาได้มีเรื่องออนไลน์เรื่องโซเชียลเราทำไม่เป็นแน่
ใช่ไม่เป็น
ใช่ไหมไม่เป็นแน่ๆแต่ลูกอะฮะลูกเขาเป็น อาจจะเป็นยี่ห้อเมื่อสักครู่ผมเห็นบ้านต้นมะขามยี่ห้อขนมก็ได้ ขายทางออนไลน์อาจจะออนไลน์มันจะเสียเวลาเพราะขนมมันจะเสียแต่ว่าเรื่องโฆษณาเรื่องแนะนำ น่าจะเพิ่มยอดได้ แล้วจำนวนหนี้ 15,000เนี่ยผมว่า มันไม่นาน ถ้า คือของดีแล้วได้ มีการโฆษณา ทางออนไลน์ทางโซเชียลน่าจะช่วยได้ ผมว่า ไม่นานฮะ ถ้ายังทำได้รสชาติสม่ำเสมอคงเส้นคงวาแล้วก็ลูกค้าน่าจะเพิ่มขึ้น นะครับ เอาใจช่วยครับให้ปลดหนี้เร็วๆเร็วๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะทำได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่จิ๊กค่ะ
พี่จิ๊กเนี่ยมองพี่ติ๋งแล้วนะคะพี่ชอบขยันจุดแรกนี่คือขยันเลยและสามีดีช่วยกันทำมาหากินส่วนลูกก็อย่าไปหวังว่าแบบ จะต้องให้เขามีเงินเดือนแล้วจะมาให้เราเท่าไหร่ 2,000 3,000 ปล่อยเขาเถอะให้เขาดูแลตัวเขาเองให้รอดเถอะเอาตัวเราก่อนให้เราแบบทำมาหากินได้แล้วก็จะได้ไม่ต้องคิดมากและหนี้ 15,000 เนี่ยเป็นหนี้ที่น้อยที่สุดวันนี้พี่ติ๋งอาจจะชนะก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมคะและเรื่องอุปสรรคแขนขาอะไรเนี่ยถ้าไม่ลำบากมากนักก็ไม่ต้องไปเอาเหล็กออกเดี๋ยวมันต้องวางยาสลบพักอีกนานนะคะอดทนได้ก็อดทนไม่ปวดใช่ไหมคะไม่ปวดก็ทนมันไป อย่าไปคิดเลยก็มันคิดว่าส่วนเกินส่วนหนึ่งของเราอยู่มีเหล็ก ถูกไหม เหมือนสรพงษ์อะหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก
โอ้เพลงเขา
เขาร้องเพลงไง
เรา
เนี่ยเข้าใจไหม
เพลงดังเพลงดัง
ดังมากเห็นไหมมีเหล็กไว้จะได้ช่วยเรามีพลังเข้าไปในร่างกายดีกว่าคนอื่นเพราะเรามีเหล็กนะฉะนั้นแล้วพี่จิ๊กก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็นอกจากว่าให้ฉายาว่า ติ๋ง ติง
กระดูกเหล็ก
ติ๋งหญิงเหล็กติ๋งหญิงเหล็ก
แม่ค้ากระดูกเหล็ก
แม่ติ๋งหญิงเหล็ก
ติ่งหญิงเหล็ก
เรียกยากเรียกยากจังเลยฉายาขออีกทีเรียกไงนะ
ติงติติง
ติง
ติงหญิงเหล็ก โอเคไหมนั่นแหละ
ไม่โอเค
หญิงเหล็กด้วยนะ
ลิงเหล็กลิงเหล็ก
ติงติงติง
ติงติงติงหญิงเหล็ก
โอ
เค
สรุปเมื่อกี้ติงกี่ติงกันเนี่ย
ไปต่อเลย
พี่แก้ม
ต่อเลย
ก็ให้เป็นกำลังใจนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุอะเนาะมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแล้วมันเกิดแล้วอะแต่ตอนนั้นก็เสียดายเพราะว่าเราอยู่ทางสายโรงงานไงไอ้ร่างกายแบบนี้โรงงานเขาก็ส่วนใหญ่เขาไม่รับอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอุปสรรคค่ะมันไม่ใช่แค่ว่านั่งออฟฟิศอะไรอย่างเดียวแต่ว่าโรงงานมันมีเรื่องความปลอดภัยถ้าเรื่องของการแบบเดินเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็มีสิทธิ์ปฏิเสธเราได้แต่จริงๆอะมันมีพวก ที่เป็นบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขารับคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง 100% เพราะว่าจริงๆเคยมีลูกหนี้รายการเรานานมากแล้วนะตอนนั้นเราเคยไปเยี่ยมเขาที่โรงงานอันนั้นน่ะเขาขาเหมือนกับขาขาดแต่ว่าเขา รับทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆเตรียมเอกสารอะไรเงี้ยค่ะมันมีบางที่ที่เขายังเปิดโอกาสให้อยู่แต่อันนั้นก็เลยมาแล้วเพราะตอนนี้คุณติ่งไปทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วล่ะอายุเราก็มากแล้วไปสมัครงานแบบนั้นไม่ได้มาทางสายขนมก็ดีอยู่แล้วก็สิ่งที่จะบอกได้ก็คือว่าขอให้มีลูกค้าประจำเราก็ขายได้ทุกวันขายได้วันละเยอะๆขายได้วันละมากๆกลับมาอีกเพราะเป็นงานที่เราถนัดแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าแต่คิดว่าตรงพื้นที่ที่คุณติ่งขายอ่ะเขาอาจจะชอบขนมแบบนี้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดตามตลาดนัดออฟฟิศอะค่ะขนมหวานจะขายไม่ค่อยดี เพราะว่าสาวๆเขาไม่ทานน้ำตาล ตอนนี้เคยเห็นที่เขาทำเหมือนธัญพืชอะค่ะแต่เป็นขนมหวานคล้ายๆถั่วแปบแต่มันไม่มีแป้งอะมันจะมีพวกธัญพืชเม็ดลูกเดือยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ราดกะทินิดนึงแล้วมีมะพร้าวขูดอะไรประมาณนี้โรยงาอร่อยนะโรยงาดำลองไปถอดสูตรอะเราก็ทำเพื่อแบบเป็นเมนูสำหรับ คนที่เขาไม่ทานหวาน
เมนูสุขภาพ
ใช่แต่เป็นขนมหวานนะแต่หวานน้อยเพื่อสุขภาพมันอาจจะแบบเพิ่มขึ้นมาแล้วเราขายได้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาซื้อตรงนั้นประจำหัวตลาดหัวตะเข้ยังซื้ออย่างนี้ประจำก็ไม่เป็นไรเราก็ขายแบบนี้ไปแต่ว่าพูดไว้เผื่อว่าเราจะเพิ่มว่าคนรักสุขภาพมากขึ้นทานน้ำตาลน้อยลงเราจะได้มีโอกาสแล้วก็มีทางเลือกในการที่จะขายมากขึ้นนะคะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เมนูแล้ว
ค่ะ
ชีวิตคุณติ่งน่าเห็นใจ และการมาของคุณติ่งคราวนี้เนี่ยผมว่า ได้เตือนใจคนที่ ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ ว่า เวลาคุณเมาแล้วคุณขับรถเนี่ยคุณทำร้ายคนมากมายเหลือเกิน บางคนตายบางคนพิการอย่างคุณติ่งเนี่ยเสียโอกาสทั้งชีวิต เสียโอกาสทั้งชีวิต ที่จะใช้ชีวิตอย่างรื่นรมเสียโอกาสทั้งการทำงาน จะได้ดูแลลูกหลานจะดูแลแม่ก็ลำบาก ดังนั้น ใครที่ดื่มเหล้า ต้องอย่าขับ เป็นอันขาดเพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะมีคนอย่างคุณติ่งอีกมากมาย ขอให้คุณติ่งโชคดีครับ
สรุปก็เข้ารอบนะครับวันนี้ลูกหนี้เข้ารอบ3คนด้วยกันเดี๋ยวพบกันในรอบหน้าใหญ่
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
รอบหน้าใหญ่
กลับเข้าสู่รอบหน้าใหญ่ รอบนี้นะครับจะให้เลือกกันคนละ1แผ่นป้ายนะครับด้านหลังจะเป็นรูปพระกุ้งใครได้รูปพระกุ้งที่ใหญ่ที่สุดเข้ารอบไปนะครับรอบที่ผ่านมาได้คนละ4ผ่านจะได้เปลี่ยนได้คนละ1ครั้งนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
มาเลยคุณปูสีอะไรดี
สีเขียวค่ะ
สีเขียวครับคุณอังครับ
สีน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลครับคุณติ่งครับ
สีแดงนะคะ
สีแดงครับ มาดูกัน คุณปูครับ ได้เบอร์อะไร4ใหญ่สุดเบอร์8เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
เป็นอะไรดีครับ
เป็นสีน้ำเงินค่ะ
น้ำเงินครับ คุณนาง8ใหญ่สุดเลยจบเลย ดูนี่คนอื่นไม่สนุกเลย จบข่าวเลยเนี่ยเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนเหรออ่ะดูพี่ติ่งนี่พี่ติ่ง พี่ติ่งบอกหมดเลย2เลย อ่ะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วสุดแล้วคุณอังเข้ารอบ
รอบโบนัสจับคู่
กลับเข้าสู่รอบโบนัสจับคู่นะครับซึ่งในรอบนี้เราจะมีภาพกรรมการทั้ง5คนให้จำนะครับมีเวลา10วินาทีในการจำนะครับเมื่อเสร็จแล้วปั๊บเราก็ปิดแล้วเราเปิดภาพโจทย์มาถ้าเผื่อจับคู่ตรงกันคู่ละ 1,000 บาท ถ้าครบทั้ง5คู่ก็ 10,000 บาท นะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ภาพมา ภาพโจทย์ครับภาพแรกครับ พี่แอดครับ
เบอร์2ค่ะ
2ครับ ถูกต้อง 1,000 บาทภาพต่อไปครับ พี่แก้มครับ
เบอร์4ค่ะ
เบอร์4ครับ ถูกต้อง อีก 1,000 บาทภาพต่อไปครับ พี่โน้ครับ
เบอร์1ค่ะ
1ครับ ถูกต้อง 1,000 บาทแล้วภาพต่อไปครับ พี่จิ๊กครับ
เบอร์3ค่ะ
3ครับ ถูกต้อง และภาพสุดท้าย เชิญ
เบอร์5
รับไป 10,000 บาท
เย้ดีใจด้วยนะคะ
โอ้โห
ตอบโชะโชะโชะ
ความจำนี่เป็นเลิศจริงๆโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยนะครับผม
แต่ว่าตอนเปิดป้ายนี่ไม่รอให้เพื่อนลุ้นเลย ไม่มีให้ใครลุ้นเลย
ไม่มี
พี่ติ่งนั่งเหงาเลยเมื่อกี้
รีบ
แปดไปตัดหน้า
รีบ
โอ้โหนะฮะคุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่ดูรายการของเรานะฮะแล้วอยากให้พวกเราล้างหนี้ให้แบบนี้นะครับผมเขียนประวัติของคุณนะฮะให้ละเอียดให้แบบสะดุดใจทีมงานนะครับผมแล้วส่งมาที่ไหนครับเจน
ส่งเข้ามานะคะที่ Facebook ค่ะทีเด็ดลูกหนี้กด33ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับทางไทยทีวีสีช่อง 3 กับรายการทีเด็ดลูกหนี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีใจด้วยนะคะ
ครับ
หายไวนะ เป็นกำลังใจให้ ลูกน่ารัก
ให้แข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวัน
ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวร้ อนๆมาแล้วจ้า
คุณกีฟแม่ค้าส้มตำไก่ย่างที่ต้องผจญกับชีวิตครอบครัวที่แสนจะน่าผิดหวังมาตลอดแต่เธอก็พร้อมสู้เพื่อบรรดาลูกน้อยของเธอ
แฟนเรียนอยู่ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือใกล้จะจบ ปี 4เขาอยากมีลูกก็เลยมีลูกคนแรกแม่หนูไม่ไหวแล้วนะหนูขอได้ไหมขอรถคันเนี้ยไปทำกินไปเลี้ยงลูกหนูก็เลยเอารถเนี้ยขับมาบ้าน